สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report เชิญผู้ฟังทุกท่านมาพบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับภัยคุกคามไซเบอร์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ เชิญรับฟังกันเลยครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกกันครับ แฮกเกอร์ได้ปรับเปลี่ยนวิธี SIM Swap เพื่อโจมตี eSIM โดยข่าวนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ beeping computer dot com ได้รายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า แฮกเกอร์ที่ใช้วิธี SIM Swap ได้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีทางไซเบอร์เพื่อโจมตีเป้าหมาย จุดประสงค์เพื่อขโมยหมายเลขของเป้าหมาย โดยมุ่งเป้าไปที่การ์ด eSIM โดยการ์ด eSIM นะครับมีชื่อเต็มนะครับว่า Embedded Subscriber Identify Module นะครับเป็นเทคโนโลยีซิมการ์ดที่มีขนาดเล็กมากนะครับ เล็กกว่านาโนซิมที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง eSIM เนี่ยสามารถติดตั้งเข้าไปในอุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่การผลิตจากโรงงานได้เลย ทั้งในสมาร์ทวอทช์นะครับ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน ทำให้อุปกรณ์ที่ติดตั้ง eSIM สามารถเชื่อมต่อกับสัญญาณ cellular นะครับ Wi-Fi ห้าจี สี่จี อินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการได้เลยนะครับ เช็คเช่นเดียวกับซิมการ์ดที่เราได้ใช้ในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันนี้มือถือทั่วไปของเราเนี่ยรองรับ eSIM ได้แล้วนะครับ โดยผู้ให้บริการของประเทศไทยหลายๆเจ้าก็ได้มีการให้บริการ eSIM กันแล้ว โดย eSIM เนี่ยมีหลักการทำงานไม่ต่างจากซิมการ์ดทั่วไป เพียงแต่มันเป็นชิปอุปกรณ์เล็กๆที่ฝังมาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่สามารถถอดออกได้ ซึ่งมีความสะดวกนะครับ ไม่เปลืองพื้นที่ในการติดตั้ง ในกรณีที่ต้องการเพิ่มเบอร์หรือเครือข่ายใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องถอดซิมเก่าออกครับ แค่เพิ่มโปรไฟล์ใหม่ก็สามารถเพิ่มเบอร์ใหม่ได้เลยนะครับ ซึ่ง eSIM สามารถรองรับได้มากกว่า หนึ่ง เครือข่ายและสามารถใช้งานได้หลายเบอร์ครับ โดยการโจมตีในข่าวนี้นะครับ หน่วยงานที่ชื่อ เอฟ เอ ซี ซี ที ซึ่งเป็นบริษัทการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของรัสเซีย ได้รายงานว่าแฮกเกอร์ที่ใช้เทคนิค SIM Swap นะครับ ซึ่งเดี๋ยว SIM Swap เนี่ยเราจะมาอธิบายกันอีกที ได้มีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีมาใช้กับ eSIM ซึ่งแฮกเกอร์พยายามเข้าถึงบัญชีส่วนตัวของลูกค้า อาจจะใช้วิธีการ brute force หรืออาจจะไปซื้อบัญชีลูกค้าผ่านทาง Dark Web ก็ได้ อาจจะมีแฮกเกอร์มาปล่อยขายข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลบัญชีมือถือ เมื่อแฮกเกอร์สามารถเข้าถึง eSIM ของเหยื่อได้ แฮกเกอร์ก็จะใช้ฟังก์ชันในการเปลี่ยนหรือกู้คืนซิมดิจิทัล โดยการถ่ายโอน eSIM ของเหยื่อไปยังอุปกรณ์ของแฮกเกอร์เอง โดยเมื่อทางแฮกเกอร์เนี่ยมีการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อยืนยันสิทธิ์การเป็นเจ้าของเบอร์ ทำให้แฮกเกอร์สามารถชิงเบอร์ของเหยื่อได้ทันที เมื่อเข้าถึงโทรศัพท์ของเหยื่อได้ แฮกเกอร์จะสามารถรับรู้รหัส โอ ที พี หรือที่เรียกว่า One Time Password ของเหยื่อได้ ซึ่ง One Time Password เนี่ยอาจจะมาจากแอปพลิเคชันหลายๆอย่างนะครับ เช่น แอปธนาคาร Facebook Twitter หรือ X นะครับ ที่ติดตั้งมาบนโทรศัพท์มือถือ เพื่อป้องกันการโจมตีโดยการสลับ eSIM เนี่ย นักวิจัยแนะนำให้ใช้รหัสผ่านที่ซับซ้อนนะครับ สำหรับบัญชีผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ ซึ่งถ้าเป็นเราเราตั้งกันเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตั้งค่าของ พิน ใช่ไหมครับ พินสำหรับซิมตัวนั้นๆนะครับ ทางนักวิจัยก็แนะนำว่าควรจะไม่ซ้ำกับรหัสล็อกตัวอื่นๆในแอปพลิเคชัน หรือรหัสเดียวกับแอปพลิเคชันอื่น นอกจากนี้นะครับ นักวิจัยยังแนะนำให้เปิดการใช้งานตรวจสอบสิทธิ์แบบ สอง ปัจจัย หากมีการตั้งค่าใน eSIM นะครับ อันนี้ก็คือเป็น optional นะครับ ก็คือเป็นตัวเลือก ถ้ามีให้ตั้งค่าก็ควรจะตั้งค่าเพื่อให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แต่เรายังติดค้างกันนะครับ เรื่องของ SIM Swap นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ วิธีของ SIM Swap นะครับ มีอีกชื่อหนึ่งว่า SIM Jacking นะครับ หรือว่าการ แฮ็ก SIM Card เป็นกลโกงที่เข้าควบคุมซิมของเหยื่อ ซึ่งถือเป็นการขโมยข้อมูลระบุตัวตนอย่างหนึ่ง โดยอาชญากรไซเบอร์เนี่ยจะหลอกลวงให้เหยื่อเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเช่น เบอร์โทรศัพท์หรือรหัสผ่าน ซึ่งอาจจะใช้วิธี Phishing หรือวิธี Social Engineering นะครับ วิศวกรรมสังคมเพื่อชักจูงเหยื่อหลอกเหยื่อให้เปิดเผยข้อมูล จากนั้นนะครับ ทางแฮกเกอร์เนี่ยจะนำข้อมูลเหล่านั้นไปหลอกลวงผู้ให้บริการเครือข่ายอีกต่อหนึ่ง เพื่อให้ผู้บริการเครือข่ายเนี่ยหลงเชื่อและเปิดซิมใหม่ด้วยเบอร์เดิมของเหยื่อนะครับ เวลาเราลืมซิมไว้หรือว่าทำซิมหายทำให้เราไปติดต่อกับผู้บริการเครือข่ายเนี่ยผู้บริการเครือข่ายก็จะถามว่าเลขบัตรเราคืออะไรชื่ออะไร เมื่อแฮกเกอร์มีข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่แล้วเนี่ยทำให้ผู้ให้บริการเครือข่ายก็หลงเชื่อแฮกเกอร์ก็เลยตกเป็นเหยื่อนะครับ อันนี้ก็คือ SIM swap นะครับ ก็จะมีเหตุการณ์อยู่หลายเหตุการณ์ที่ตกเป็นเหยื่อ SIM swap นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ กรณีของผู้ก่อตั้ง Ethereum นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ถูกแฮ็กบัญชี X นะครับ หรือ Twitter ซึ่งบัญชีแพลตฟอร์ม X นะครับ ของนายบูเทเรียนนะครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum ถูกแฮ็กเพื่อนำไปโพสต์ลิงก์ phishing ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยถูกขโมยทรัพย์สินไปกว่า หกจุดเก้า แสนดอลลาร์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ถูกโจมตีโดยเทคนิค SIM Swap ครับ และหลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วครับว่า SIM Swap เนี่ยมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับ ทางนักวิจัยก็จะให้ตั้งค่ารหัสผ่านเพิ่มเติมให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้น หรือถ้ามีการยืนยันตัวบุคคลแบบสองปัจจัยเนี่ยก็ควรจะเปิดใช้งาน ในเว็บสยามบล็อกเชนนะครับก็ได้มีการแนะนำวิธีการป้องกันตัวเพิ่มเติมดังนี้นะครับ ก็คืออย่าตอบกลับการโทรอีเมลหรือข้อความที่พยายามขอข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการหลอกลวง ข้อสองนะครับหมั่นอัปเดตรหัสความปลอดภัยของบัญชีนะครับ เช็คเช่นเดียวกับนักวิจัยที่แนะนำนะครับ ข้อสามคือใช้รหัสพินนะครับ รหัสพินก็คือเป็นรหัสผูกติดกับซิมการ์ดนะครับ ข้อสี่คือการสร้าง ไอ ดี โดยไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะครับ อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างเช่น การลงทะเบียนแอปพลิเคชันหลายแอปพลิเคชันเนี่ย บางแอปพลิเคชันอย่างเช่น ไลน์ เนี่ยจะให้เราลงทะเบียนผ่านทางอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะเลือกใช้อีเมลก็ได้ครับ เพราะว่าโทรศัพท์ของเราณปัจจุบันเนี่ยมีการผูกไว้กับแอปพลิเคชันหลายแอปพลิเคชันมาก ไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคารแอปต่างๆนะครับ เพื่อมีการส่ง โอ ที พี หรือว่าการยืนยันตัวบุคคลสองปัจจัยหลายๆแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นการที่ใช้อีเมลสมัครแทนเบอร์โทรศัพท์ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ และก็ช่วยป้องกัน SIM Swap ได้ระดับหนึ่ง และการป้องกันข้อที่ห้านะครับ เป็นการตั้งค่าการแจ้งเตือนธนาคารและผู้ให้บริการมือถือผ่านอีเมลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการแจ้งเตือนอีกชั้นหนึ่งเผื่อสำหรับกรณีที่มีผู้ไม่ประสงค์ดีเนี่ยพยายามเข้าแอปพลิเคชันมือถือหรือโทรศัพท์มือถือในขณะที่เราไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ ข้อความเหล่านี้มันก็จะไปขึ้นที่อีเมลของเราที่ลงทะเบียนไว้นะครับว่ามีคนพยายามเข้าสู่แอปธนาคารของคุณเมื่อเวลาจุดๆๆเนี่ยครับมันก็คือถือเป็นการช่วยเตือนเราอีกทีหนึ่งนะครับ ครับสำหรับข่าวที่สองกันนะครับ สภาผู้แทนสหรัฐผ่านร่างกฎหมายแบน TikTok นะครับ ข่าวนี้นะครับมาจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับรายงานเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้ผ่านร่างกฎหมายปกป้องชาวอเมริกันจากแอปพลิเคชันที่ควบคุมโดยปรปักษ์ต่างชาตินะครับ หรือเรียกว่า Protecting American from Foreign Adversary Controlled Application Act ด้วยมติ สามร้อยห้าสิบสอง ต่อ หกสิบห้า เสียง จากความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติที่แหล่งข้อมูลต่างๆ ข่าวสารต่างๆในสหรัฐอาจตกอยู่ภายใต้การกำกับของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ทั้งนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับให้บริษัท ByteDance นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ TikTok ต้องขายหุ้นให้กับสหรัฐภายใน หก เดือน มิฉะนั้นจะต้องเผชิญคำสั่งห้ามใช้งาน TikTok ในสหรัฐ ซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อคะแนนเสียงของประธานาธิบดีโจเซฟไบเดน แคนดิเดตจากพรรคเดโมแครตนะครับ ที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในประเทศสหรัฐนะครับ มีผู้ใช้งาน TikTok นะครับกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ คิดเป็นร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ และส่วนใหญ่นะครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้ TikTok เป็นช่องทางการขายสินค้าและติดตามข่าวสารต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ร่างกฎหมายดังกล่าวยังต้องผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาสหรัฐก่อนประธานาธิบดีไบเดนจะลงนามเพื่อบังคับใช้กฎหมายต่อไปนะครับ ซึ่ง TikTok นะครับถือว่าเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยม TikTok เนี่ยนิยมไปทั่วโลกนะครับ TikTok จะมีการนำเสนอคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอสั้นๆให้เราสามารถเลื่อนดูได้อย่างสนุกสนานและรวดเร็วนะครับ อีกทั้งได้สาระน่ารู้และความสนุกเพลิดเพลินไปกับมันด้วยนะครับ ทำให้เราไม่ต้องไปอ่านข้อความที่มีความยาว และทำไม TikTok เนี่ยสหรัฐมองว่าเป็นภัยคุกคามของชาติ เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยอาจใช้กฎหมายด้านข่าวกรองบังคับให้บริษัท ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของจีนที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยส่งข้อมูลผู้ใช้งานสหรัฐให้ทางการจีนได้ นักการเมืองกลัวว่าข้อมูลอาจจะถูกใช้ในการค้นหาเป้าหมายเพื่อการจารกรรมข้อมูล หรือเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อหรือปล่อยข่าวปลอม ถึงขนาดนี้นะครับ รัฐบาลสหรัฐก็ยังไม่เคยเปิดหลักฐานใดๆว่าจีนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลผู้ใช้งาน TikTok ของสหรัฐได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแค่ความกังวลของสหรัฐเองก็เป็นได้นะครับ ต่อไปพบกับข่าวที่สามกันครับ หน่วยงานช่วยเหลือในการหางานถูกแฮกเกอร์โจมตีส่งผลให้ข้อมูลรั่วไหลถึง สี่สิบสาม ล้านคน ข่าวนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ beeping computer dot com รายงานเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า ฟรองก์ทาวายแจ้งเตือนว่าแฮกเกอร์ได้เข้าถึงระบบเครือข่ายของหน่วยงาน ส่งผลให้ข้อมูลรั่วไหลนะครับ และแฮกเกอร์อาจจะแสวงประโยชน์จากข้อมูลส่วนบุคคลประมาณ สี่สิบสาม ล้านคนได้ ฟรองก์ทาวายเป็นหน่วยงานของรัฐบาลฝรั่งเศสที่รับผิดชอบในการลงทะเบียนผู้ว่างงาน ให้ความช่วยเหลือการเงินและช่วยเหลือในการหางานครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หน่วยงานได้เปิดเผยว่าถูกแฮกเกอร์ขโมยข้อมูลของผู้ว่างงานที่ลงทะเบียนกับหน่วยงานในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา โดยการโจมตีไซเบอร์นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็กินระยะประมาณ หนึ่ง เดือนเลย จากนั้นนะครับทางหน่วยงานเนี่ยได้มีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ตกเป็นเหยื่อจากการโจมตีทางไซเบอร์นะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจะได้รับการแจ้งเตือนจากหน่วยงานเกี่ยวกับการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลอีกครั้ง โดย ฟรองก์ทาวาย นะครับ ได้แจ้งให้หน่วยงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศคือ National Commission of Informatical and Liberty ชื่อย่อว่า ซี เอ็น ไอ แอล ซึ่งระบุว่าอาจจะมีคนมากกว่า สี่สิบสาม ล้านคนที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยประเภทข้อมูลที่ได้ถูกรายงานถูกเปิดเผยการโจมตีในครั้งนี้ได้แก่ ชื่อวันเกิดสถานที่เกิดหมายเลขประกันสังคมนะครับ ที่อยู่อีเมลหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งฟรองทาไวชี้แจงว่าเหตุการณ์การละเมิดข้อมูลเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อรายละเอียดของธนาคาร หรือรหัสผ่านของบัญชีธนาคาร แต่ ซี เอ็น ไอ แอล เตือนว่าอาชญากรไซเบอร์อาจจะใช้สิ่งที่มีอยู่หรือข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยเชื่อมโยงไปจุดต่างๆ เพื่อจะไปโจมตีจุดอื่นๆก็เป็นได้นะครับ โดยข้อมูลข้างต้นนะครับ เสี่ยงที่จะถูกแฮกเกอร์แสวงประโยชน์จากการโจมตีแบบฟิชชิ่งได้ ดังนั้นหน่วยงานจึงแนะนำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ให้ระมัดระวังอีเมลโทรศัพท์และ เอส เอ็ม เอส เป็นพิเศษ อาจจะถูกแฮกเกอร์ส่งลิงก์ให้เรากดดาวน์โหลดอะไรบางอย่างครับ โหลดมัลแวร์เพื่อติดตั้งและมัลแวร์ตัวนี้อาจจะมาจารกรรมข้อมูลโทรศัพท์ของเราก็เป็นได้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ฟรองทาไวก็เคยประสบปัญหาข้อมูลรั่วไหลแล้วนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคนประมาณ สิบ ล้านคนเลยทีเดียว เหตุการณ์ดังกล่าวมีสาเหตุมาจากกลุ่ม Ransomware Corp นะครับ ได้ละเมิดระบบของบริษัทตัวแทนที่นำข้อมูลฟรองทาไวไปใช้ประโยชน์ โดยแฮกเกอร์ใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ Zero Day ในการเจาะระบบนะครับ โดยซอฟต์แวร์ที่ตกเป็นเหยื่อก็คือซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Move ไอ ที นั่นเอง สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง The Intelligence Sharing ของเราด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ